วันนี้เราจะพามาดู Honda Freed ที่ราคาไม่ถึง 400,000 บาท
รีบจับจองกันนะครับ เพราะว่าไปไวแน่นอนครับผม
สวัสดีครับ มาพบกับผมเบส DCAR ครับ
ผมมาร์คดีครับผม
เราจะพามาดูรถ Freed อีก แต่มันก็ไม่ใช่ Freed ทุกๆคลิป
ไม่เหมือน Freed ทั่วไป
ใช่
เป็น Freed ที่พิเศษขึ้นมาหน่อย
เพราะอะไร
ใส่ไข่คันนี้ ใส่ไข่คันนี้
ใช่ ใช่ ไปเล่นคนเดียวปะ ไป คันนี้ที่บอกว่าพิเศษพิเศษยังไงมันก็เหมือนกันเนี่ย
ครับพี่
หน้าก็ก่อน minor
ก็คือคันนี้เป็นรูปทรง Freed ปกติเลยครับ Honda Freed ปี 2010 แต่ที่แตกต่างเดี๋ยวเราไปอธิบายทีหลังพี่
ก็จะมากับโฉมนี้
ใช่ครับ
ไฟหน้าลมดำ
ไฟหน้ารมดำ
กระจัง
กระจังหน้ากันชนหน้า
แต่คันนี้จะแบบดูโฉบเฉี่ยวหน่อยมีชุดสเกิร์ตหน้ามาด้วย
ดูหน่อยครับ ครับผม
นะครับ จัดทรงตามสไตล์เราอยู่แล้ว
มาพร้อมกับล้อที่ E37 ครับ 195 50 R15
นี่
นี่ไง
ที่พูดไปคืออะไร
เหมือนเหนือทุกคันไง
เผื่อลูกค้าใหม่ๆเข้ามาดู ทางเราก็จะมีจัดทรง
จัดทรงให้แล้วก็เป็นล้อใหม่ยางใหม่
ครับผม
ครับผม
ปี 10 คันนี้ก็จะแปลกตาหน่อย
ปกติแล้วจะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ตรงที่มันพิเศษที่เราบอกไฟเลี้ยวข้างแก้ม
อยู่กระจก ใช่ เพราะว่ามันจะเป็น minor ปี 2013 ที่จะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไม่หมดติดตามดูเรื่อย
ยังไม่หมด
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันก่อนครับ
ปกติปี 10 คันนี้จะแปลกตานิดนึง ไฟมันจะไม่ใช่เป็นตัว E แล้ว คันนี้มันจะเป็นไฟตัว minor change เป็นตัว C
ครับผมคาดเอวก็เป็น minor
minor
คันนี้ก็มาพร้อมสปอยเลอร์ ก็คืออย่างที่มาร์คบอกถ้าปี 10 จะเป็นไฟอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับพี่
คาดเอวจะสั้นกว่านี้
ใช่ครับ
คันนี้แปลงเป็นท้าย minor แล้วกัน
ท้าย minor
ครับผมมาเปิดดูด้านท้ายกันบ้างครับ คันนี้เรื่องของการชนไม่มีนะครับซอกเดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับผม
ครับผมซอกเดิม จากโรงงาน
โอเค เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยดีกว่าว่ามันแปลกกว่านี้อีกไหม
ได้ครับผม ได้ครับครับผมคันนี้ที่แตกต่างจากคันอื่นนะครับก็คือคันนี้จะไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะครับ
ไปครับ ครับ
จะเป็นประตูมือเปิดธรรมดา
คือ Freed ก็มีประตู manual เหมือนกัน
ใช่ครับ ปี 10 แรก ๆ เลยใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วไม่มีแค่ประตูอย่างเดียวถ้าเป็นตัวที่ไม่ใช่ประตูไฟฟ้า
ครับพี่
ตัวแอร์จะไม่ใช่แอร์ auto ครับ แอร์จะเป็นศัพท์ผมแล้วกัน
สับเรา
จะเรียกเป็นเตาแก๊ส
ก็เอากระทะมาได้เลยใส่ไข่ใส่น้ำมันทอดได้เลยครับผม
ใช่ ตั้งแต่พิเศษมึงแล้วนะ
ใส่ไข่คันนี้
ใช่
ก็พิเศษใส่ไข่ไง
ไม่ฮาเลยขยันเล่นด้วย คันนี้มากระบอกผ้าครับพี่มาร์คสภาพดูดีเลยทีเดียว
ครับพี่ ใช่ครับ
หลังคาสวยครับ
หลังคาสวยฮะ
ใช่ รถไม่โทรมถึงจะเป็นปี
ใช่
10 รถไม่โทรม
ใช่ครับพี่
แต่ต่อให้ไม่ใช่ประตูไฟฟ้าแต่
ครับพี่
Freed คันนี้ก็ยังเป็นกระจกไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้าครับ
central lock มีปรับกระจกข้างไฟฟ้าได้เหมือนเดิม
เป็นทาล็อกมี
เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อ
พูดถึงเรื่องชนหนักคันนี้ไม่มีแน่นอนครับ เครื่องเหมือน Freed ทั่วๆไป ก็คือเป็นเครื่อง 1,500 ซีซี
หรือว่ารหัส
L15
ก็คือเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีอะไหล่หาง่าย
ใช่ครับ หาง่ายครับ
ใช้งานทนเหมาะกับชีวิตคนไทย มีบางคนถาม
ครับผม
ขึ้นภูทับเบิกไหวไหม
ครับ
ไม่บอก
ไม่บอก
เฮ้ย
มาซื้อก่อน
บอกหน่อยก็ได้
บอกหน่อยก็ได้ครับ
สบาย
สบายครับ
สบายครับ บอก option แล้วที่มันแตกต่าง อย่างนี้มันก็ต้องมีอะไรที่มันแตกต่างอีกกันสิ
คันนี้แตกต่างในส่วนของเรื่องราคาให้ด้วย ราคา 389,000 บาทเท่านั้นครับ
389,000 บาท
ใช่ครับพี่
แสดงว่าไม่ถึง 400,000
ไม่ถึง 400,000
ใช่
นี่ <laughs> ก็ไม่ถึง 400,000 อยู่แล้วสิ
<laughs> บอก rate ผ่อนหน่อยครับ 300,000 กว่าบาทเนี่ย Freed ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่
300,000 กว่าบาท Honda Freed ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ละกัน
8,000 นี่มีลูกค้าถามบ่อยว่ามีผ่อนประมาณ
โดยประมาณ
8,000 ไหม
ใช่ครับมีเข้ามาให้แล้วครับ
มีแล้วคันนี้ ออปชั่นจะต่างไปบ้าง ภายนอกดูไม่รู้
ใช่ครับ
ถ้าคนไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร
ใช่ใช่
แต่แถมเราจัดทรงล้อใหม่ยางใหม่เหมือนเดิม
ใช่ครับผม
ไม่ได้ลดทอนอะไรลงไปเพื่อลดราคานะครับคุณภาพยังคับแก้วเหมือนเดิม
ใช่ครับพี่ ใช่ครับมาตรฐานยังสูงอยู่เหมือนเดิม
ครับ ถ้าอยากได้รถคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาเลยครับมาร์คแจกเบอร์ไป
ครับผม สวัสดีครับผมมาครับเบอร์ 065-558-5888 ยินดีให้บริการครับผม 0968686668 พี่เบสครับผม
ครับ ถ้าสนใจก็รีบโทรเข้ามา ทัก inbox ทักอะไรทักเข้ามาเลย อยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกเรา
ครับผม ใช่เลยครับเดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวจัดการให้นะครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ